วันนี้จะมาบอกวิธี โหลด เอ็ม พี สาม มาฟังแบบออฟไลน์นะฮะ คือให้ให้เข้าไปที่ Safari นะครับ iPhone 11 เข้าปุ๊บแล้วก็พิมพ์ตามเลยนะครับ เนี่ย ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม พี สาม juice ดอท ซี ซี นะฮะ กดเข้าไปเลยครับ พอถึงหน้านี้แล้วเห็นช่องสีขาวๆนะฮะ ยาวๆ ให้เรา ค้นหา หลังจากนั้นเราไป YouTube ก่อน ให้เราเข้าไปที่ YouTube เอาอยู่ไหน อ่า สมมติว่าเราจะ อยากฟังเพลงนี้เราก็กดแชร์ แล้วกดคัดลอก แล้วกดกลับ อ่า มาที่ มาที่เดิม อ่า มาที่ Safari นี่นะฮะ แล้วกด วาง ปุ๊บ แล้วกด ค้นหา นะครับ อ่า นี่นะมันขึ้นมาแล้ว ให้กด อ่า ดาวน์โหลดตรงนี้นะฮะ อันแรก ดาวน์โหลดเลยฮะ เห็นด้านบนไหมฮะ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วมันจะอยู่ขวามือด้านบนที่เป็นลูกศร เนี่ยฮะ อันนี้เราก็ฟังแบบออฟไลน์ได้เลย เนี่ยครับ เรียบร้อยครับ